สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูธงชาติไทยแบบยาวนะคะ แบบนี้จะเรียกว่าธงทิ้งตึกค่ะ ตัวอย่างวันนี้นะคะ อันนี้คือขนาด 80 เซนติเมตรคูณ 10 เมตรค่ะ สามารถสั่งทำตามขนาดที่ลูกค้าต้องการได้นะคะ ทักกันที่ไลน์นะคะ @สะพานบุญ109 ค่ะ นอกจากสินค้าธงทิ้งตึกนะคะ ที่ร้านก็ยังมีธงขนาดใหญ่ๆด้วยนะคะ สั่งทำได้เลยค่ะ ตัวอย่างอันนี้ก็จัดว่าเป็นพวกธงประเภทพิเศษค่ะ สนใจสอบถามได้เลยนะคะ ภาพตัวอย่างธง 400 คูณ 600 เซนติเมตรนะคะ หรือว่าก็เรียกว่า 4 เมตรคูณ 6 เมตรค่ะ สินค้าธงชาติมีให้เลือก 2 เนื้อผ้านะคะ มีธงผ้าต่วนและธงผ้าร่มค่ะ ผ้าต่วนจะหนาเงาหนักแพงกว่าผ้าร่มนะคะ ผ้าร่มเนื้อบางเบาราคาถูกกว่าค่ะ ร้านสะพานบุญเปิดจันทร์ถึงเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ร้านเราหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ สวัสดีค่ะ